อะไรเนี่ยมัวแต่ก้มหน้าก้มตานะมองคนบ้างไหมไม่เห็นเหรอว่ามีคนเดินมาน่ะ แล้วถ้าเกิดโทรศัพท์ฉันหล่นน่ะจะว่ายังไง ดูสภาพสิ แต่งเนื้อแต่งตัวอย่างเธอจะมีปัญญาจ่ายไหม
ขอโทษครับพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
ซวยแต่เช้าเลย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย มีคนขโมยโทรศัพท์ฉันไป ใครก็ได้ช่วยด้วย ทำยังไงดีอะโอ้ย แล้ว เธออยากได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ล่ะ
ถ้าพี่จะให้ผม ผมขอเป็นคำขอบคุณแล้วกันครับ